แกงหน่อไม้เราแต้เขาโลดนะ
เด้อเอาฟังเด้อบัดนี้เด้อ
หลวงปู่แล้ว
เจริญสุขเจริญพรสาธาสาธุชนทั้งหลาย มื้อนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญญาเขตสามัคคีห้าสิบรูป ได้ทราบข่าวการล่วงลับของนางสาวสิริรัตน์วงชาชมซึ่งเป็นพี่สาวของสามเณรอลงกรณ์วงชาชมสามเณรใน ก็เลยถือโอกาส มาซอยน้ำบำเพ็ญกุศลศพน้ำดื่มสามสิบโหล แล้วก็ค่าน้ำแข็งอีก สามร้อยบาทจึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับทราบและอนุโมทนาในคณะพระเจ้าประสงค์ที่อนุเคราะห์สงเคราะห์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปา และก็ให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมทรงดวงวิญญาณของนางสาวสิริรัตน์วงชาชมผู้วายชนไปเกิดดีถึงสุขในสัมปรายภพโดยพร้อมเพรียงกันเถิด เรียนมา ขอกำลังขนน้ำเด้อ ขนน้ำ เอาทำบุญก่อน ฮะ แล้วขอหน้าน้ำลงก่อน น้ำมาพี่ก็ได้น้ำมาลงนี่ก็ได้เนาะ ได้ครับผม น้ำลงนี่ก่อน
มาทางนี้ก็ได้เลยค่ะ
เอาน้ำลงนี่
น้ำลงนี่ครับผม เนาะ น้ำนะบอก
เอาน้ำลงก่อนพี่
น้ำเราลงนี่ก็ได้ค่ะ
เออน้ำลง
เองเพื่อนพอกันไหม ฮะ มาเลยเอิ้นพอกันละ
ใส่ออกก็ได้ดอก ออกกัน
เออ จอดนี่นะ
ไม่ใช่หัวท่านค่ะ ท่านก็กรณาก้มลงหน่อยค่ะ ทำไม บ่เนี่ยไปหาเนี่ย อาจารย์สอน
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะเหติมายะอุปริมายะทิสายะกะปนาคิริสมิงปปะเตมหากัสสเปนะหาติตังพุทธอุรังอาธาตุงศิรสานามามิสุวรรณราชตังรัตนังปณีตังพุทธอุรังพระเจติยังอหังวันทามิสัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวบุตรเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมเจ้าเฮือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวงพลสมิทพุทธาจารย์วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่ที่วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่ที่บ้านของนางสาวสิริรัตน์วงชาชมผู้วายชนนี้ก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้ข้าพเจ้า พระครูสุตะเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง ดูแลพระภิกษุสามเณรคณะพุทธเขตสามัคคี มีสามเณรณรงค์พรวงชาชนซึ่งเป็น ลูกเณรเป็นน้องชายของนางสาวสิริรัตน์วงชาชมที่ไปศึกษาเล่าเรียนอยู่กับพ่อครูพ่อครูดูแล ปีนี้เป็นปีที่หกแล้ว มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพพี่สาวนางสาวสิริรัตน์วงชาชมได้นำน้ำดื่มสามสิบโหล พร้อมด้วยค่าน้ำแข็งอีกสามร้อยบาทจึงถือโอกาสบอกกล่าวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้รับรู้รับทราบและก็บอกข่าว ดวงวิญญาณของนางสาวสิริรัตน์วงชาชมให้รับรู้รับทราบ และมารับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้และไปเกิดดีถึงสุขในสัมปรายภพภายภาคหน้าโน้นเถิด อันธรรมยังสังเวคาปริกิตนาปะขัญจาปนามาเส อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบธัมโมจะเทสิโต อันหนึ่งพระธรรมอันพระตถาคตเจ้าทรงแสดงแล้วนิยานิโกเป็นไปเพื่อนำสัตว์ออกจากทุกข์อุปสมิโกเป็นไปเพื่อความสงบระงับใจปรินิพพานิโกเป็นไปเพื่อความดับทุกข์สัมโพธคามีให้ถึงความตรัสรู้สุขตปเวทิโตพระสุคตเจ้าทรงประกาศแล้วมายันตังธัมมังสุตวาเราทั้งหลายได้ฟังแล้วซึ่งธรรมนั้นเอวังชานามะจึงรู้อย่างนี้ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความแห้งใจ ความวิไรรำพันความไม่สบายกายความเสียใจและคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อภิเยหิสัพพโยโคทุกโข ความประสบพบเห็นสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ยามปิฉังนาลังปฏิตัมปิทุกขังปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นสมหวังก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัจจุปาทานะขันธาทุกขา โดยย่อการยึดขันธ์ห้าว่าเป็นเราก็เป็นทุกข์ไสยทิธรรมนี่อย่างไร รูปุปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือรูปเวทโนปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือเวทนาสัญญูปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือสัญญาสังขารุปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือสังขารวิญญาณูปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือวิญญาณเยสังปริญญายาอรมโนโสภควาเอวังภะวังสาวเกวิเนติพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังดำรงพระชนอยู่ย่อมแนะนำสาวกทั้งหลายเพื่อให้รู้ซึ่งอุปาทานขันธ์ทั้งหลายอย่างนี้เป็นอันมากเอวังภะคะจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสเน อาหุลาปวัตติข้อแรกคำพร่ำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีส่วนอย่างนี้เป็นไปมากในหมู่สาวกทั้งหลายว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่ใช่ตัวตนดังนี้แล มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุขอยู่ยายไม่ไป ตัณหาหน่วงหนักหน่วงจักหน่วงไว้ฉันไป ไม่ได้ตัณหาผูกพันห่วงนั้นพันผูกห่วงโลกห่วงล้านห่วงทรัพย์สริคารจงสละเสียเถิดจะได้ไป นิพพานข้ามพ้นภพสามยามหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแจ่มช้อยตามแล้วทุกประการแก่เท่าหนังยานแต่ล้วนเครื่องเหม็นเป็นใหญ่เก้าร้อยเป็นน้อยเก้าพันมันมาทำเข็นใจ ให้ร้อนให้เย็นเหนื่อยโขกทั้งตัวคนคิ้วก็ขาวในตาก็มัวผมอยู่บนหัวดำแล้วกลับงอกหน้าตาว้าววดูหน้าบาดสี จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนพร่ำสอนภาวนาว่าอานิจจังวัฏสังขารา มนุษย์เกิดมามีแต่จะตายผู้ดีเข็นใจ ก็ตายเหมือนกันเงินทองทางนั้นไม่ติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรักเขาชักหน้าหนีเขาเหม็นสาบผี เปื่อยเน่าผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาหามเราไปเขาวางเราไว้เขานั่งร้องไห้แล้วก็กลับคืนมาอยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียวเลี้ยวไปไม่เห็นใครเห็นแต่ฝูงแร้เห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมายื้อแย่งกันกินดูน่าสมเพชพระโรคเอ๋ยเรียรายแผ่นดินแรงตามากินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมีนานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเรียงกันเห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกขวัญเห็นแต่ฝูงผีร้องไห้หากันมนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลยไม่มีการสอนอุตส่าห์ทำบุญทำจนเอาไว้จะได้ไปสวรรค์จะได้ทันพระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพานอหังวันทามิสัพพโสอหังวันทามินิพพานะปัจจโยโหตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธัมมาอกุศลธัมมาอัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปากนาวิปากธัมมธัมมาอุปาเทนุปาทานิยธัมมาอนุปาเทนุปาทานิยธัมมาอนุปาเทนานุปาทานิยธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาสวิตาอสวิจาราธัมมาอวิตากวิจารมาตาธัมมาอวิตากวิจาราธัมมาเวติสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัสสเนนะปะหะตาปะธัมมาภาวนายปะหะตาปะธัมมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปะหะตาปะ ธรรมาทัสสเนนะปะหะตะปะเหตุกาธรรมะภาวนายปะหะตะปะเหตุกาธรรมะเนวทัสสเนนะนะภาวนายปะหะตะปะเหตุกาธรรมะอาจยกามิโนธรรมะอปัจจยกามิโนธรรมะเนวจยกามิโนนาปัจจยกามิโนธรรมาเสกาธรรมะอเสกาธรรมะเนวเสกานาเสกาธรรมะปริตาธรรมะมหากตาธรรมะอาปมานาธรรมะปริตารามนาธรรมะมหากตารามนาธรรมะอาปมานา รามนาธรรมะเอนาธรรมะมาจิมาธรรมะปณิตาธรรมะเมจาตนิยตาธรรมะสัมมาตนิยตาธรรมะอนิยตาธรรมะมาการามนาธรรมะมากเหตุกาธรรมะมากาติปฏิโนธรรมะอุปันนาธรรมะอนุปันนาธรรมะอุปาทิโนธรรมะอติตาธรรมะอนาคตาธรรมะปัจจุบันนาธรรมะอติตารมนาธรรมะอนาคตารมนาธรรมะปัจจุบันนา รมนาธรรมะอาชาตาธรรมะปเหตาธรรมะอาชาตปเหตาธรรมะอาชาตารมนาธรรมะปเหตารมนาธรรมะอาชาตปเหตารมนาธรรมะตานิทาสนะสาปฏิกาธรรมะอนิทาสนะสาปฏิกาธรรมะอนิทาสนะปฏิกาธรรมะ เหตุปัจจโยอารามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัสสะชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยเวปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยเวกาตปัจจโยอเวกาตปัจจโย อนิจจวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปจิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข ขอดวงวิญญาณนางสาวสิริรัตน์วงชาชม ชาตะหนึ่งมกราคมสองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่ มรณะ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมอายุ สามสิบสี่ ปี วันนี้อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคีห้าสิบรูปรวมทั้งสามเณรอลงกรณ์วงชาชมซึ่งเป็นน้องชายลูกเนนน้องชายได้ไปศึกษาเล่าเรียนที่วัดพระธาตุพนมได้บอกกล่าวพระครูเมื่อเช้านี้ว่าพี่สาวเสียแล้วโยมพ่อไปรับมา พระครูก็ขอเบอร์โทรไว้แล้วก็ตามมาช่วยน้ำดื่มสามสิบโหลค่าน้ำแข็งให้พี่สาวสามเณรลงกรวงชาชมไปอยู่ไปเย็นไปซุ่มไปเย็นไปสู่สวรรค์สันฟ้าเด้ออีหลาเด้อน้ำดื่มน้ำพร้อมน้ำแข็งมาพร้อมอายุดีมีแห้งผู้อยู่ไข่เข้มแข็งผู้ไปไข่ไปสวงไปสบายสบาย จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและส่งข่าวไปถึงดวงวิญญาณนางสาวสิริรัตน์วงชาจมให้รับรู้รับทราบและมารับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้และไปเกิดดีเป็นสุขในสัพพรายภพภายภาคหน้าโน้นเทิน สั่น สั่นสั่น ที่ไหน มีข่าวมาเรื่องเงินฝากได้หน่อยแล้วผมก้มมาก เงินฝากก่อน เนี่ย หลานบ่เนี่ย ลูกหมอนี่บ่
ก้างก็เลยเอ้ย
โอ้
ก้าง
ได้จังเอาดอกได้จังเอาได้จังไปส่งน้องตาได้จังเอาลูกเสียตาเสียค่าขนมอยู่ ก็ต้องมาแย่งน้ำแข็งอันน้าสาวดอก เออก็ต้องมาแย่งน้ำแข็งก็ต้องมาแย่งค่าน้ำแข็งป้า เออ ตาอันก็ได้ เดี๋ยวคุณแม่ทั้งพี่ จะซุกมาซุกคุยแล้ว พี่พี่เลี้ยวพี่ เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมื้อนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มาซอยงานศพพี่สาวของสามเณรอลงกรณ์วงชาชม คือนางสาวสิริรัตน์วงชาชม อายุ สามสิบสี่ ปี พอคู่ก็เลยแซวญาติพี่น้องเพิ่นกับเขาวกับน้ำเพิ่นกำลังปอกอันหน่อไม้อยู่หน่อไม้ไรอยู่ก็เลยล่อมสิบสี่มันก็ดูซะดอกมื้ออื่นสิพ่อได้แกงบ่เนาะเพิ่นก็เลยจัดให้เลยเด้นี่หน่อไม้พร้อมยานางพร้อมอายุดีมีแห้งสุขูสุคนเด้อเซิ้นแซ่บ อ่า